10 กิโลนิดๆนี่ 10 กิโลนะคะ จากไทยแลนด์เลย เดี๋ยวเราจะมีเคล็ดลับนะคะ ส่งยังไงไม่ให้ตีกลับเนาะ กล่องนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ อ๋อ นี่ไงเคล็ดลับของเรา เราจะให้แม่ส่งเมล็ดผักมาให้นะคะ นี่ รับมาแล้ว นี่เลยค่ะเดี๋ยวมารับตรงนี้เลยนะคะ นี่ โทบักใกล้บ้าน โอ้ไปไหนล่ะ อันนี้จะเป็นการเช็คสถานะนะคะว่าไปรษณีย์เราถึงไหนแล้วนะคะ แล้วก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของไปรษณีย์ไทยได้เลยนะคะ แล้วเราก็คลิกตรง tracking เนี่ยค่ะ tracking นะคะ แล้วเราก็ใส่เลข tracking number นะคะ ก็คือที่เขาจะมีไว้ตรงใบเสร็จนะคะ เก็บใบเสร็จไว้นะคะ เนี่ยแบบนี้เลยข้างบนนะคะ มันจะมีเลข tracking number ที่ลงท้ายด้วย th อะค่ะแล้วเราก็เข้าไปเช็คสถานะได้เลยว่า ถึงไหนแล้วอยู่ระหว่างการขนส่งสายการบิน นู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็พอมาถึงนะคะ คือพอมาถึงสวีเดนแล้วเนี่ย คือจากไทยมาถึงสวีเดน คือเขาจะขึ้นตรงสีแดงๆตรงนี้นะคะ 3 จุดนะคะ ออกไปนำจ่ายเนี่ยคือของเนี่ยมาถึงสวีเดนแล้วนะคะ มาถึงสวีเดนแล้วเนาะ เราสามารถไปติดต่อรับที่ไปรษณีย์ใกล้บ้านได้เลยนะคะ โทบักช็อปเลยเราจะมาเปิดกล่องสุ่มนะคะ จากเมืองไทยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่มนะคะ จากไทยแลนด์ส่งมาสวีเดนนะคะ คุณแม่ชารีส่งมาให้ กล่องสุ่ม กล่องนี้ 10 กิโลนิดๆนะคะ 10 กิโลนิดๆนี่ 10 กิโลนะคะ จากไทยแลนด์เลย เดี๋ยวเราจะมีเคล็ดลับนะคะ ส่งยังไงไม่ให้ตีกลับเนาะ คือเราส่งเมล็ดผักมาด้วยนะคะ แต่ไม่ตีกลับแต่ว่ารอเป็นเดือนเลยนะคะ รอนานมาก เนี่ยค่ะ รอเป็นเดือนเลยนะคะเนี่ยเดือนหนึ่งเต็มๆนะคะ ที่รอ กล่องนี้ราคาอยู่ที่ เท่าไหร่ กล่องนี้ตก 4,800 นะคะเนี่ย10 กิโล 4,800 มีอะไรบ้างนะจ๊ะ จะมีอะไรข้างในบ้างนะคะ กล่องสุ่มยายชารี โอ้ย ส่วนมากก็จะมีแต่ของแห้งๆนะคะ อู้ใบมะกรูดแห้ง นี่เลยจ้าโหกินเป็นปีเลยเนี่ย2 ปีเลย ใบมะกรูดแห้ง นี่ปลาแห้งปลาหมึกแห้ง นี่อะไรอ่ะ กะปิปู หอม ปรุงไปก่อน อันนี้ปลาหวาน นี่อะไรโอ้ยเพื่อ เดี๋ยวนะ มีข้างในก็จะมีแบบประมาณนี้นะคะ นะคะก็จะมีพวกของแห้งค่ะตะไคร้ ใบมะกรูดค่ะตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ กระชายนะคะกระชาย มีกะเพราแห้งด้วยกะเพราแห้ง อู้หน่อไม้แห้งนี่ หน่อไม้แห้งแล้วก็ เห็ดหอม เห็ดหอมแห้งนะคะเอาไว้ต้มจืดเนาะ ไว้ใส่ต้มจืด อ๋อนี่ไงเคล็ดลับของเรา เราจะให้แม่ส่งเมล็ดผักมาให้นะคะนี่ เมล็ดผัก ก็สอดไส้มานะคะมีสอดไส้มานะถ้าเกิดส่งมาเพียวๆไม่ผ่านนะจ๊ะโดนตีกลับนะ นี่เลยโดนตีกลับเลยจ้าแต่อันนี้เราสอดไส้มานะคะ เราก็สอดไส้มามันไม่ตีกลับมันไม่ตีกลับ นี่ ดู เมล็ดผักเยอะแยะเลยอ่ะ โอ้ อันนี้อะไรมะระแห้ง โอ้สตอแห้ง
Ja.
ก็พริกแห้งนะคะพริกแห้งโอ้พริกป่น นี่กินได้เป็นปีเลย ปลาหวาน ปลาหวานนะคะอันนี้ก็ หนังวัวแห้งนี่ เดี๋ยวเราจะทอดกินเลย หนังวัวเอาไว้แกงใส่ขี้เหล็กนะคะเอาไว้แกงใส่ขี้เหล็กหนังวัวแห้งอันนี้ก็หนักอยู่นะ เอาไว้ก่อน โอ้ยถูกใจสิ่งนี้มากเลยอะ เมล็ดผัก เยอะมาก ดู ผักอันเนี้ย คือถ้าส่งมาแบบแต่ผักนะไม่ถึงนะคะโดนตีกลับนะ เนี่ยเราต้องสอดไส้มาแบบนี้นะคะเนี่ย เราสอดไส้มาแบบแยกถุงนะ นี่ เยอะเลย ถูกใจสิ่งนี้มาก นี่ถูกใจสิ่งนี้มากมาย แล้วก็พริก โอ้ พริกอะไรบ้าง พริกแห้ง พริกป่น นี่ อันนี้แล้วก็ถูกใจสิ่งนี้ สตอแห้ง นี่ อันนี้มะระแห้งนะคะ มะระตากแห้งนะ เอามาแช่น้ำแล้วก็มาต้มจืดใส่ก๋วยเตี๋ยวไก่อะไรพวกนี้ค่ะ เอามายำก็อร่อยนะเนี่ย ยำใส่มะนาวใส่เกลือนะ ก็กินกับป่นปลา เนี่ยอร่อยเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็ ลิ้นฟ้า เพกานะคะ ตากแห้งนะ หมากลิ้นฟ้า นี่หมากลิ้นฟ้า ตากแห้ง เอามาแช่น้ำแล้วก็ไปต้มนิดหน่อยนะคะ แช่น้ำแล้วก็ลวกเอามายำ อร่อย นี่เลยจ้า สตอแห้ง นี่เลย ถูกใจมากสิ่งนี้ นะคะสตอแห้ง สตอแห้งเป็นแบบนี้นะคะ เอามาแช่น้ำแล้วก็เอามาผัด เอามาผัด เอามากินกับน้ำพริกได้เลยนะคะ นี่สตอแห้ง
Over.
โอเค
Oh,
อะไรอีก เนี่ยคือ หน่อไม้แห้ง หน่อไม้ยายชาลีตากแห้งมาให้นี่ เนี่ยเอามาแช่น้ำ เอามาซุป เอามาแกง อร่อยมากนะเนี่ย นี่ เอามาต้มซุป เอามาแกงเนี่ยอร่อยมากนะคะ หน่อไม้ตากแห้งนะคะ กินเก็บไปได้นานด้วย เก็บไปได้นานเลย โอ้ เฮ้ย มีไอ้นี่ด้วย สวิง สวิง เดี๋ยวนะ ไปมะกรูด ใบมะกรูดตากแห้ง อ๋อ นี่พริกแกง
Pardon?
พริกแกงคั่วกลิ้ง แล้วก็พริกแกง จะเสียไหมเนี่ย พริกแกงคั่วกลิ้ง แล้วก็ พริกแกงเผ็ด โอ้
Woman.
ไม่เสีย พริกแกงนะคะ
Spicy.
ไปสิ
And mushroom.
โอ้ ขา
Vad är det?
แห้ง
Mushroom.
อันนี้ตะไคร้แห้งนะคะ
Onion.
ข่าแห้ง ตะไคร้แห้ง อันนี้อะไรอ่ะ นี่คืออะไร อ๋อ มะกอกแห้ง มะกอกบดแห้ง อันนี้มะกอกนะคะ ใส่ส้มตำ อันนี้ใบกะเพราตากแห้ง เนี่ยเอามาผัดกะเพราหอมเหมือนเดิมนะคะ อร่อยหอม ใบกะเพราตากแห้ง พอได้แบบว่าแก้ขัดนะคะ คือมันอร่อยอยู่ หอมหอมด้วย ใบกะเพราป่า กระชาย อ๋อกระชายตากแห้งนะคะ อันเนี้ย หยิบใส่มือนึงไว้ใส่ซุปหน่อไม้ใส่แกงหน่อไม้นะ โอ้สวิงตาเตี้ย สวิง
Vad är det?
เอาไว้ไปสอนกุ้งสอนหอย นี่สวิงเน็ต
Vad?
มินนะ my father there homemade
Mm, four.
hon har gjort den här du make around här for shrimp <laughs> สวิง เดี๋ยวจะทำ ขอบ
Aha, okej, för hov.
นี่สวิงนะคะ อันนี้ก็เห็ดหอม โอ้เยอะแยะเลย ปลาแห้ง นี่กะปิปู นี่กะปิปูแม่ทำ เอง
Fish. Ja, fish.
เป็นฮาพี่เด็ก
Ja, chili.
อ๋อชิ ลลี่
Oj, jäklar. Mycket.
นี่มีทั้งพริกป่นพริกแห้ง เยอะแยะเลย แต่ถูกใจเมล็ดผักมากเลยอะ มีสอดไส้อีกไหมเมล็ดผักทำไมมันน้อยจังเลยเราสั่งเยอะอยู่ เราสั่งเยอะมากทำไมมาน้อยจังมีสอดไส้อีกไหม เราจะสอดไส้มา นี่กะปิปูนะคะ หอม นี่แม่ทำเองกะปิปู โอ้โห อันนี้คืออะไร หัวมันเน่าแล้วนี่ หัวมันน่าจะเน่า เดี๋ยวค่อยไปโขลกนะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ ก็ โอ้เป็น10 กิโลนะคะ10 กิโลนิดๆนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็มีแต่ของแห้งนะคะ เพราะว่าถ้าของสดมาเน่านะ มีแต่ของแห้ง เพราะว่ารอเป็น1 เดือนเต็มๆนะคะ1 เดือนเต็มๆเลย ที่เรารอของนะ แต่อันนี้คือเรารอได้เพราะว่า มันไม่มีของเน่าเสีย นี่เมล็ดผักในนี้มี นี่ นี่นะคะเมล็ดผักในนี้มีอีกนะ นี่ เราสอดไส้กับพริกมา นี่พริกป่นแม่ถาตำมือนะคะนี่ ตำมือคือเผ็ดมากนี่อุ้ยเมล็ดผักเยอะแยะเลย โอ้นี่ไง <laughs> ต้องสอดไส้มานะคะ ถ้าส่งมาเพียวๆไม่ผ่านนะโดนตีกลับนะจ๊ะ แต่ถ้าเราสอดไส้มาแบบนี้ไม่ตีกลับนะ นี่เราต้องสอดไส้มาแบบนี้ สอดไส้แบบใส่ถุงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไว้ยัดไว้ข้างในนะ โอ้ เมล็ดผักถูกใจอย่างมาก เราจะปลูก เมล็ดผัก โอ้ย นี่โอ้ย นี่นะคะ นี่เมล็ดผัก ปกติผักเมล็ดผักนี่เข้ามาไม่ได้นะ ปกติเมล็ดผักจะเอาเข้ามาไม่ได้นะคะ แต่เราสอดไส้มาแบบนี้ได้นะคะ นี่ เยอะมาก จะปลูกหมดไหมเนี่ย โอ้ นี่อีกอันนึง โอ้
Jag ramlade lite frön på golvet.
ค่ะ
Kommer ovanför.
อ่ะ โอ้ เมล็ดผักแบบ เยอะแยะมากมายไก่กอง นี่เฉพาะเมล็ดผักนะคะ เยอะมาก นี่เลย โอ้ อันนี้คือเราสอดไส้มาทั้งหมดนะคะ เราไม่ได้ส่งมาเพียวๆนะ ส่งมาเพียวๆนี่โดนตีกลับหมดนะจ๊ะ ส่งแบบนี้ไม่ตีกลับนะ อันนี้คือเคล็ดลับลองดูนะคะ ถั่วพงถั่วพูโอ้ยชอบมาก ถูกใจ ก็ จบคลิปแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ Pairry Sweden นะคะ